สวัสดีค่ะ วันนี้ Home Sweet Home นะคะ จะพามาชมคอนโด อยู่ใจกลางสีลมเลยค่ะ ตั้งอยู่ติดรถไฟฟ้าช่องนนทรีเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ อันนี้เข้ามาก็จะเจอกับ Living Area ค่ะ ก็จะพร้อมอยู่เลยนะคะ ตกแต่งไว้พร้อมอยู่ มีโต๊ะทานข้าวโซฟา Built-in ครัว ไอแลนด์ไว้เรียบร้อยนะคะ โต๊ะตู้ทีวีอันนี้ให้หมดเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นห้องนอนห้องเล็กห้องแรกค่ะ อันนี้เจ้าของใช้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เล่นเปียโนสามารถทำกลับไปเป็นห้องนอนได้ค่ะ และอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะสำหรับสองห้องนอนเลย ก็คือจะมีโซนอาบน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้ค่ะคือห้อง Master Bedroom นะคะ Built-in ตู้ มีเตียงพร้อมนะคะ เข้าอยู่ได้เลยค่ะ ม่านที่ติดไว้ก็จะเป็นม่านสองชั้นนะคะ กันแสง ส่วนตรงนี้จะเป็นระเบียงนั่งเล่นนะคะ และส่วนตรงนี้นะคะ ชั้นบนสุดจะเป็น Facility ส่วนกลางนะคะ ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ และตรงกลางตรงนี้จะเป็นโถงนะคะ ลิฟต์แก้วค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระขนาดใหญ่ ลมดีวิวสวยเลยค่ะ ถ้าใครสนใจชมภาพเพิ่มเติมหรืออยากนัดชมห้องสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ Home Sweet Home บ้านนี้มีรักค่ะ